โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรายการเข้าแล้วฮะทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
คุณ เช็คขอเช็ดหน่อย
ทำไมฮะสกปรกมากเลยเหรอ
ช่วงนี้นะน้องยศโควิด
ครับ
สิบเก้า เรื่องการทำความสะอาดมันเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ
อืมถูกต้อง
เราก็ต้องแบบอ่า
ต้องทำความสะอาดนิดนึง
เอะอะก็เช็ดนอกจากทำความสะอาดตัวเราทำความสะอาดมือเรา
ครับ
สิ่งของต่างๆที่เราแตะจับมันก็ต้องทำความสะอาด
ทำความสะอาดด้วยแล้วนี่ไม่คืออะไรเอามาเช็ดโต๊ะแบบนี้
ตัวนี้คือนาโอ หนึ่งพัน นาโอ หนึ่งพัน เนี่ยเป็นน้ำยาทำความสะอาดสะอาดอเนกประสงค์ซึ่งเป็นนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีจากทางสหรัฐอเมริกาค่ะ
ครับ อืม
ตัวนี้เนี่ยที่พี่มั่นใจที่จะใช้ใช้ทั้งที่บ้านตัวเองแล้วก็ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะอยากจะเอามาฝากน้องยศเหมือนกันเพราะว่าคุณเตรียมตัวเป็นคุณพ่อ
ครับ อืม มันดียังไงมันดียังไงใช่
คุณต้องดูแลเรื่องความสะอาด
ความสะอาดสำคัญมากๆจริง
ใช่ไหม แล้วตัวนี้เนี่ยมั่นใจว่ามันลด คือเสี่ยงต่อการแพ้เนี่ยไม่มีแน่นอนเพราะว่าตัวนี้ค่ะส่วนประกอบเขาเนี่ยมาจากพืชผัก
ๆครับ อืม
ผลไม้ธรรมชาติประสิทธิภาพในการทำงานสูงคุณจะใช้ในการขจัดไขมัน
ครับ อืม
โต๊ะเนี่ยเช็ดได้มีคราบสกปรกต่างๆฝุ่นละอองและที่สำคัญเวลาน้องยศเช็ดไปนะ
ครับ
หนึ่งทำความสะอาดสองมันจะสร้างฟิล์มบางๆอ่ะเคลือบเฟอร์นิเจอร์ให้น้องยศ
อ๋อ คือเหมือนมือคือเหมือนป้องกันไปด้วยมีแผ่นฟิล์มเคลื่อบ
แต่ทีนี้ ใช่แล้วคือหลายคนบอกว่าได้แต่โต๊ะได้แต่อะไรที่มันเป็นไม้หรือเปล่าไม่
ครับ
ผนังก็ได้
อืม
หรือเบาะนี้เบาะที่นั่งกำมะหยี่ก็ได้ผ้าก็ได้โซฟาได้
กำมะหยี่ก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ โซฟาได้ไหม เออ
หมอนอิงโซฟาส่วนใหญ่เป็นผ้าถูกไหมคะ
ครับ
เช็ดได้
อืม
เนี่ยจุดไหนที่น้องยศรู้สึกว่าเราสัมผัสเยอะ
ครับ
ไปเช็ดได้เครื่องหนังเซรามิกสแตนเลสพลาสติกไม้ผนังเคาน์เตอร์ตู้โต๊ะอาหารเครื่องใช้ในครัวเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องแก้ว
โอ้
โอ๊ย
ได้หมด
ไทยพูดมากกว่านี้ได้แต่ไม่ทันแล้วนะ
เออเห็นบอกว่า
คือมันใช้ได้หมดมันยับยั้งแบคทีเรียยับยั้งเชื้อรา ป้องกันกลิ่นอับชื้นกลิ่นอาหารที่ไม่พึงประสงค์มันช่วยคุณได้หมด
แต่ทีเนี้ยสิ่งที่คนกังวลกันคือเวลาทำความสะอาดขนาดนี้มันเป็นสารเคมีหรือเปล่า
ไม่ไม่ก็บอกไปแล้วว่าตัวเนี้ยปราศจากสารเคมีเพราะว่าส่วนประกอบเขาพืชผักผลไม้ตามธรรมชาติและมันสามารถย่อยสลายเองตามธรรมชาติปลอดภัยทั้งกับคนปลอดภัยทั้งกับสัตว์เลี้ยงและปลอดภัยกับชุมชนและสิ่งแวดล้อมที่สำคัญเขาได้รับนี่มาตรฐานจากสถาบันฮาลาลแห่งประเทศมาเลเซียได้รับการรับรอ้ง
ครับ คือธรรมชาติล้วนๆ อืม เออ ครับ โอ โอ้ยคือคือบอกเลยว่ามันธรรมชาติแท้
คุณขา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเองใครกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีไม่ต้องห่วงได้เลยวิธีการใช้ก็ง่ายๆครับเพียงแค่ฉีดอย่างที่พี่ฟ้าเห็นอย่างนี้เลยฉีดเสร็จปุ๊บอ่าเช็ดทำความสะอาดได้ทันที
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ ตัวเนี้ยค่ะ
ครับตัวตัวหัวปรับ
ตรงเนี้ยเขาจะเป็นตัวอ่าคุณต้องหมุนนะมันจะมีตัวล็อกเพราะว่าป้องกันเด็กเล็กคุณใช้เสร็จคุณก็คุณก็บิดมันก็จะแบบแข็งๆไม่ได้ละ
ไปฉีดเล่น อ่า ครับผม
ก็ต้องปลดเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยบิดไม่ได้คุณต้องปลดปลด
เห็นบอกว่าถ้าสมมติว่าถ้ามันสกปรกมากเราอาจจะมีการฉีดทิ้งไว้ก่อนสัก ห้าถึงสิบนาทีแล้วก็ค่อยเอามาเช็ดอีกทีนึงมันก็จะทำให้
ใช่ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์ของคุณเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้นด้วย ที่สำคัญคือเช็ดเสร็จไม่ต้องล้างน้ำ
ใช่
คือใครบางคนบอกว่าเช็ดเสร็จแล้วอยากจะล้างน้ำได้ไหมก็ล้างได้ อันนั้นแล้วแต่ส่วนบุคคลเลย
ได้
แต่ว่าโดยพฤติกรรมของเขาแล้วเนี่ยคือฉีดเสร็จเช็ดทำความสะอาดไม่ต้องล้างน้ำเลย ก็สามารถที่จะสะอาดแล้วก็ปลอดภัยด้วยเหมือนกัน เห็นบอกว่าวันนี้โปรโมชั่นแน่นมาก
โปรโมชั่นดี โปรโมชั่นเด็ดอยากให้คุณผู้ชมนะคะ รีบโทรกันเข้ามาเลย เพราะว่าโปรโมชั่นของเราวันนี้พิเศษจริง ๆ ค่ะ สเปรย์นาโอะ พัน สาม ขวด จริง ๆ เนี่ยราคาเต็มจะอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ บาทอันนี้คือ
อืม
สาม ขวดนะแต่วันนี้เราขายให้คุณเพียงแค่
ครับ
หกร้อยหกสิบ
อืม
ถ้าใครสนใจเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก ห้า สอง หก สอง สี่ อ่ะมีอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า สาม หก หก ง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหม สแกน คิว อาร์ Code เลยจ้ะมุมจอเห็นไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้จะส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ
ใช่แล้วถ้าใครดูอยู่ตอนนี้ก็แคปหน้าจอไว้ก่อนได้ แล้วก็ไป
ใช
add ไลน์สั่งซื้อกั่ นได้ หรือว่าใครที่ดูผ่านหน้าจอทีวี หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนทันที รับโปรโมชั่นดีๆ ที่เราจัดให้ในเช้าวันนี้เลยนะ หกร้อยหกสิบ
ซ้อมละ
บาทเท่านั้นโอ้โห
ความเป็นแม่บ้านต้องมา
เป็นแม่บ้านแม่เรือนเตรียมไว้นะฮะอ่ะอย่างที่บอกย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าตัวนี้เองทำมาจากธรรมชาติแท้
อ่า เตรียม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีปลอดภัยแน่นอนทั้งเด็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเพียงแค่ฉีดปุ๊บแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้ทันทีเลย กับโปรโมชั่นที่จัดให้นะครับซื้อสเปรย์นะฮะโอ หนึ่งพัน สามขวดในราคา หกร้อยหกสิบ บาทนะครับง่ายสุดเลยคือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่มุมจอแบบนี้ก็ได้รับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไปได้เลยนะครับ
อยากให้คุณผู้ชมได้ใช้ของดีกับราคาดีๆจริงๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่รู้กันว่าเราต้องดูแลสุขภาพรักษาความสะอาดเป็นพิเศษนะคะ
ใช่
โปรโมชั่นดีๆแบบนี้คุณยังสามารถโทรได้แม้ว่ารายการของเราจะจบไปแล้วก็ตามนะคะ
อืม
ส่วนวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากเคสค่ะ
ใช่แล้วนะครับ แล้ววันนี้ครับรายการหมดเวลาลงแล้วนะครับ เราสองคนพร้อมทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ